สวัสดีครับพบกับเรานะครับสองล้อแบกกล้องเที่ยวนะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูเจ้า Honda Lead 125 นะครับ ช่วงนี้นะครับช่วงโควิดนะฮะไม่ได้ไปไหนก็จะเห็นเจ้าคันนี้แหละเพราะว่าคันใหม่ของเรานะเพิ่งไปรับมานะครับ ว่าใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับหลังจากเราใช้งานมาได้ตั้ง3วันนะครับ <laughs> ก็รถคันนี้ก็เป็นรถที่ดีนะครับขับดีเบรกดีนะครับ125 cc นะครับความเร็วปลายก็ดีนะแล้วมีความเร็วต้นแล้วก็ปลายดีนะครับปลายนี้ผมเคยขี่นะที่110นะครับแต่ไม่ใช่ น่าจะไปได้อีกนิดนึงนะครับ top speed เขาครับเดี๋ยวมีรีวิวเต็มๆอีกทีนะครับอันนี้ให้มาดูคร่าวๆเฉยๆว่าเผื่อตัดสินใจในการซื้อนะว่าเป็นยังไงข้อเสียที่ผมเจอตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับก็ข้อเสียคือที่เจอตอนนี้ก็คือมี2อย่างนะครับที่ผมเจอก็คือไอ โช้คหน้านะครับมีอาการกระเด้งนิดนึงนะเวลาใช้ความเร็วสูงๆนะ80 up ขึ้นอย่างเงี้ยครับมันจะเริ่มเด้งๆแล้วทำให้เราไม่มั่นใจนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือ U-box นะฮะใต้ U-box ที่ใหญ่ๆค่อนข้างที่จะร้อนนะครับหลังจากเราขี่ไปสักระยะหนึ่งนะ ใต้ U-box จะร้อนมากเลยนะเพราะว่ามันไม่มีอะไร กลั้นความร้อนเลยข้างล่างก็จะเป็นเครื่องยนต์ครับทำให้มันร้อนนะส่วนข้อดีก็ หลายอย่างนะก็ U-box ใหญ่ แลกมากับข้อเสียที่มันร้อน แล้วก็มี USB ให้ชาร์จแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะตั้งแต่เติมมาเพิ่งหายไปขีดเดียวเองนะเหมาะสำหรับเนี่ยไลน์แมนนะครับเปิด เติมน้ำมันก็เปิดเติมข้างหน้านะไม่ต้องเอากล่องออกไม่ต้องเปิดเบาะข้างล่างนะครับ เนี่ยครับถ้าเป็นเนี่ยข้างหน้าแกนฟิลิโน่อย่างเงี้ยครับพี่ไลน์แมนเงี้ยก็ต้อง เอากล่องออกแล้วก็เปิดเบาะเนาะจะลำบากนิดนึง แต่ถ้าเป็นคันนี้ก็ ไม่ต้องนะครับเปิดข้างหน้าได้เลยเติมได้เลยแรงต้นค่อนข้างดีนะครับแรงต้นค่อนข้างดีแล้วก็จะหายไปช่วงกลางนิดนึงนะช่วง 50 60 ถึง 80 พอ 80 แล้วก็จะเริ่มมาไหลๆมาเรื่อยๆไม่น่าเชื่อว่าจะอัตราเร่งจะดีอย่างนี้นะสำหรับรถเล็กๆนะครับส่วนไฟนะครับไฟที่ติดมากับรถเป็นไฟ LED นะครับค่อนข้างที่จะสว่างใช้ได้นะครับ ใช้ในเมืองนะแต่ถ้าออกต่างจังหวัดก็จะมืดปึ๊ดหน่อยเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเผื่อใครขับไปเที่ยวนะ ก็ขับไปได้นะคันนี้มีหม้อน้ำด้วยนะส่วนสเปคเดี๋ยวจะมีรีวิวใหญ่อีกทีนะครับอันนี้ไม่ได้ลงรายละเอียดมากนะครับให้ดูคร่าวๆเฉยๆว่าการขับเป็นยังไงเลี้ยวง่ายไหมก็คือขับง่ายตามรถเล็กเลยนะรถแม่บ้านเลย วงเลี้ยวค่อนข้างแคบนะครับรุ่นเนี่ยขับสบายมีอย่างเดียวก็คือนั่นแหละโช้คกระเด้งนิดนึง
คันนี้นั่นเหลือ ไม่ไหวละแถวนี้จม